มาพบกันแล้วครับแกงเทโพกับผักบุ้งแก้วไอ้ล้านเก็บ แกงทำมันขาวนี่ใส่อ่างลงไปก้นครับ กัดตูดมันเลยครับนี่ลงไปเลยสักขึงครับ เครื่องแกงครับเครื่องแกงตีครับเคยปูนปูนครับอืมหอมดีครับเคยครับเคยตาล่าหอมดีครับนี่ลงไปกวนเลยครับ ลงกลักลักเลยนะในเนื้อไอ้ตามด้วยหัวตีกับลงไปเม็ดเลย สามสิบบาทรักษาถูกโรคครับนี่ลงไปเม็ดเลย ตามด้วยปลาถูกังครับส่วนแถวนี้เรียกว่าปลาถูกังครับ แถวบ้านเพื่อนเรียกว่าปลาได้ครับบอกด้วยครับนี่ลงไปเลยครับ เดือดปุดปุดยึดไม่อยู่ครับมาพลิกปลากันก่อนครับนี่ ได้แรงออกแล้วครับต้มแน่นตึกแล้ว ปรุงรสกันสักนิดก่อนครับเหมือนเดิมกับรสดีครับลงไปเลยครับ ต้องช้อนครับ นี่ครับ แกงว่านครับ ปูนปูนไปเลยครับ น้ำมะขามเปียกครับสามช้อนปูนปูนวัน ทูนี่ครับสามช้อนปูนปูน ตามโดยผักบุ้งกับทิ้งไว้ตักปักให้มันเหี่ยวเหมือนนมแม่เท้าครับนี่ลงไปตักปักครับ เมื่อถูกย่างข้าวกันดังครกครับมาชิมครับนี่ สุดเบอร์อีกแล้วครับแน่นตึก นี่ตาเติบ